แนะนำซอสที่คนลดน้ำหนักอยู่ต้องมีติดบ้านค่ะ ไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง Pitcha คัดมาให้แล้ว อย่างแรกโรซ่านะคะ ซอสพริกนะคะ เป็นสูตรที่ไม่มีน้ำตาลแล้วก็ไม่มีแคลอรี่ด้วยค่ะ ต้องซื้อติดบ้านไว้เลยนะคะ ปลอดภัยแล้วก็อร่อยด้วยกินกับไข่เจียวคือเลิศมาก แล้วก็ต่อไปเป็นซอสมะเขือเทศนะคะ อันนี้คือหวานแบบหญ้าหวานค่ะ แล้วก็ไม่มีแคลอรี่ด้วย ต่อไปเป็นมายองเนสศรีราชานะคะ อันนี้หนึ่งช้อนโต๊ะหกสิบแคลน้ำตาลหนึ่งกรัมค่ะ คือกินแค่หนึ่งช้อนโต๊ะก็พอทุกคน ถ้ากินมากกว่านั้นมันก็อ้วนนะคะ แต่ว่ามันอร่อยแหละ เพราะฉะนั้นก็จำกัดปริมาณกินเอานะคะ ต่อไปเป็นน้ำปลานะคะ อันนี้ยี่ห้อ Good Life นะคะ เขาจะค่อนข้างดีหน่อยตรงที่เขาจะเป็นสูตรลดโซเดียมซะส่วนใหญ่นะคะ ก็โซเดียมแค่เจ็ดร้อยเจ็ดสิบมิลลิกรัม ก็ถือว่าโอเคนะทุกคน แล้วก็ซีอิ๊วขาวของโรซ่าค่ะ โซเดียมเจ็ดร้อยสี่สิบมิลลิกรัม ก็ถือว่าไม่เยอะเกินไปนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นซอสหอยนะคะของ Good Life เหมือนกันค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดอันนี้ไม่มีแคลอรี่ไม่มีน้ำตาลไม่เคยลองเลย ใครลองแล้วมาบอกหน่อยค่ะ น้ำจิ้มไก่ของ Good Life เหมือนกันนะคะ ก็หนึ่งช้อนโต๊ะก็สามสิบห้าแคลกำลังดีนะทุกคน จิ้มกินได้ค่ะ สบายใจ